สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม KTS Channel นะครับ วันนี้เราพามาเที่ยวที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ และสถานที่แรกของเรา ก็เป็นที่ไร่รวยรินนะครับ วันนี้คอนเซปต์นะครับ เพิ่งได้รองเท้าใหม่ นี่นะฮะ วันนี้จะเละ ด้วยความที่ว่ารองเท้า อยากให้มันเข้ากับธีมนะครับ สีเขียวมีคู่เดียวด้วยก็เลยจัดมาเลย ความพิเศษของคู่นี้นะ ผมสั่ง สั่งผลิตเองนะครับ โดยใช้ วัสดุเนี่ยคือผมออกแบบเองหมดเลย แล้วก็ข้างหลังนะครับ ปักเป็นชื่อช่องเลยนะ นี่ชื่อช่อง KTS Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่ เดี๋ยวจะไปลานมะขามป้อมกันที่เขาว่า วิวเนี่ย เหมือนจะสวยที่สุดนะ และตรงนี้ก็เป็นรถบ้านนะครับ ใครจะมาเช่าก็ ติดต่อได้ที่แฟนเพจ ของไร่รวยรินเลยนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวมีพี่เขา รออยู่ตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวให้พี่เขาพาไป ตามมาครับผม อันนี้เขาเรียกว่าลานอะไรครับ
ลานมะขามป้อมครับ
อ๋อตรงนี้ลานมะขามป้อมคือ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้ก็บาง ถ้าอากาศดีๆหมอกขึ้นก็ จะไล่ขึ้นมาตามช่องลมตามช่องเขาขึ้นมานี่ แล้วก็จะพัดขึ้นมาด้านบนไกล
อันนี้คือที่เอาไว้กางเต็นท์หรือว่าอะไร
ครับผมที่กางเต็นท์ครับ <laughs> ตอนนี้ว่างอยู่ครับ แต่ว่ามีจองมาแล้วก็คือก็จองรถบ้านด้วย แล้วก็เต็นท์มากางด้านบนด้วย อันนี้นอนสองคนหรือสามคนได้ครอบครัวเล็กๆ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนมาเพิ่มก็สามารถกางกางเต็นท์ข้างหลังได้
กางเต็นท์
หรือว่ามาเป็นทีมสิบคนนอนรถบ้านนักสี่คนสองคนข้างบนก็กางเต็นท์ได้กำลังปรับปรุงอยู่พี่ กำลังปรับปรุงอยู่ แต่ว่ามันอาจจะแฉะสักหน่อยสำหรับช่วงหน้าฝนที่หญ้าที่หญ้ามัน มันตายอย่างเนี้ยก็คือลูกค้าพักตลอดครับ ของเมื่อคืนวันนี้ออก แล้วก็วันเนี้ย
ต่อเลย
สายๆก็ต่อเลย <laughs> เพิ่งเช็คเอา
อื มแล้วจะมีมาต่อเลยบ่ายนี้
ต่อเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวกำลังทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อในรถอยู่
อ๋อ มีเต็นท์ให้เช่าไหมหรือว่าต้องนำเต็นท์มาเอง
อ่าก็คือส่วนมากลูกค้าจะเตรียมเต็นท์มาเอง แต่ถ้าลูกค้าที่ไม่มีเต็นท์หรือว่า walk in เข้ามาสามารถเช่าเต็นท์ที่ไร่ได้จากในเพจครับ
เหมือนเดือนเนี้ยคือเต็มหมดแล้ว
เต็มหมดครับถึงตุลาครับ
นั่นแหละที่กูบอกไป
ตุลาพฤศจิกครับ
เต็มหมดแล้วเราจะมา
คนนี้เราก็เพิ่งเปิดเพราะเพิ่งปรับปรุงใหม่ เพราะตามตามลูกค้าเรียกร้อง ก็เลยสร้างห้องน้ำใหม่ อีกหนึ่งจุดสามจุดห้องน้ำเหมือนกันมีน้ำอุ่นทุกจุดครับ
โอ้สวย ห้องน้ำสวยนะครับเนี่ย
ครับห้องน้ำอ่าเป็นสุขาสอง แล้วก็ห้องอาบน้ำสองฟองน้ำอุ่น
เป็นห้องน้ำสำหรับลานมะขามป้อมโดยเฉพาะเลยนะครับ
ลาน มะขามป้อมครับผม ลานมะขามป้อม ลานลำไย ลานชมพู่ แล้วก็ลานมะยงชิดมีทั้งหมดสี่ลานพี่ กลางคืนเราจะเห็นไฟเหมือนดาวบนดินที่กระบินนะครับตรงนี้ ลงไปนี่ก็เป็นทับลานเป็นกระบิน
อ๋อ
ลอดอุโมงค์ลงไปก็เป็นกระบินนะครับ
โอเคเดี๋ยว เรามาถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้สักแป๊บนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตามขึ้นไป
โอเคครับ
ได้
โอเคครับ
โอเคครับผมครับพี่
ครับพี่
นี่นะครับ สำหรับใครที่อยากมากับแฟนหรืออะไรเงี้ย นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรถบ้านสำหรับหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องนอนมันก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็สองห้องนอนที่อยู่ข้างบนสองนอนเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย สำหรับช่วงนี้นะ นะครับแต่ผมแนะนำอะตรงนี้ดีกว่าถ้ามากัน สองสาม คนเนี่ยตรงนี้ดีกว่าถ่ายรูปเล่นกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูที่อื่นนะครับไป ใครที่
อ๋อเป็นช่องรองเท้า
ใครที่ไม่อยากให้รองเท้าสุดที่รักของตัวเองเปื้อนนะครับ แนะนำว่าอย่าใส่มาในช่วงนี้ รอหน้าหนาวหรืออะไรดีกว่านะครับ
อ๋ออ๋อ มันเป็นช่องลำไยก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง
ตรงหมายเลขนี่คือจองได้หมดเลย
ครับผมจะเป็นโซนครับก็คือพวกผมเวลาลูกค้ามาจะได้จำง่ายว่าลูกค้าอยู่จุดไหนที่มาพักสิบเจ็ดอ่ามีปัญหาปุ๊บ จุดที่สิบเจ็ดต้องการอะไร เราจะได้รู้เลยเพราะว่าลำพังจำแค่ชื่อลูกค้าก็ <laughs> ไม่ไหวแล้วครับ สระน้ำก็ยังไม่เรียบร้อยดี
อ๋อนี่จะทำสระครับ
ครับผมจะทำสระครับ ลงมาดูห้องน้ำสักหน่อยไหม
ได้ครับได้ได้
ด้านบนเมื่อกี้ดูด้านล่างแล้ว ใช้ได้หมดครับเครื่องใช้ไฟฟ้า
มี Wi-Fi ไหม
Wi-Fi ยังไม่มี
ยังไม่ถึง
Wi-Fi ยังไม่มี แล้วก็ห้องอาบน้ำสามเป็นน้ำอุ่นเหมือนกัน อันนี้ลูกค้าเพิ่งออกไป
ก็ผมบอกเลยครับว่าถ้าเราแบบมาเที่ยวป่าเงี้ยหรือมาเที่ยวแบบตามภูเขาเงี้ยสิ่งสำคัญคือห้องน้ำนะครับเราก็อาจจะไม่พบกับห้องน้ำที่แบบ
ห้องน้
เราไม่ชอบแต่ที่นี่คือตอบโจทย์เลยนะครับทั้งสะอาดแล้วก็ทำความสะอาดทุกวัน ตรงนี้ก็เป็น
จุดชมวิวด้านบนครับ
จุดชมวิวนะครับถ่ายภาพ
เอ่อร้านชา
ลองซูมเข้าไปดูนะฝนตกนะตรงนั้นตกอยู่ที่เดียวเลย
ปีนี้ลำไยลูกค้าไม่ได้ทานเลย พายุเข้าลำไยเนี่ยถ้าเราขี่รถมาจะจะมีแผงผลไม้ครับ
ครับ
จะมีเป็นพวงเป็นช่อใหญ่ๆอยู่ข้างถนนน่ะแต่ปีนี้ไม่มี
อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอ่าอีกแรมหนึ่ง
อ่ะ เป็น
เป็นอีกโซนหนึ่งเป็นโซนส่วนตัว แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกชุดหนึ่งด้านบน
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนส่วนตัวกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
แล้วก็เดินฝั่งฝั่งอีกอีกอีกที่หนึ่งก็จะเป็นสวนทุเรียน
ครับ
เรากำลังปลูก ทุเรียนหมอนทองนนท์ครับ
มีทุเรียนด้วยนะครับ
อีกสามปีสี่ปีค่อยมาเก็บกัน ได้กินแน่นอน ได้กินแน่นอนครับ
<laughs>
ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลย ทางเดินเราก็มี ไม่ต้องกลัวเรื่องงูตะขาบ
แต่ถ้าจะมากันช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ พัดลม <laughs> พัดลมส่วนตัวเนี่ยเอามาเลยนะครับ แรงๆ ห้องน้ำแยกนะครับผม
แล้วก็ด้านบนก็เป็นของผู้หญิง
เรียบร้อยดีนะครับสำหรับห้องน้ำ มีครัวใช่ไหมครับ
ครับผมหรือว่าสั่งตามสั่งในเพจแต่ว่าเป็นอาหารจานด่วนนะครับ
ทานบาร์บีคิวทานอะไรที่เราเอาเอง
อ่าอันนี้พี่ต้องเตรียมเอง หรือว่าพี่มากางเต็นท์แล้วพี่ขี่รถออกไปนอกตลาดตอนเย็นก็ได้
แต่นำเตามาปิ้งมาอะไรได้หมดนะ
อ่า และเตาของพวกผมก็มี หรือว่าพี่จะนำมาเองก็ได้
อ๋อ อาหารจานด่วนมีนะครับผม น้ำเครื่องดื่มมีนะครับ แต่ถ้าใครอยากทานบาร์บีคิวปิ้งย่างอะไรเงี้ยก็เอาเนื้อมาเองหรือไม่ก็ออกไปซื้อใกล้ๆนี้ก็ได้นะพี่เนาะ
ครับผม
วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับไร่รวยรินนะครับผมที่ อำเภอวังน้ำเขียวตำบลวังน้ำเขียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ KTS Channel นะครับ ก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปละ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดต่อทางเพจได้เลยครับ ไร่รวยรินครับ
พิมพ์ไปได้เลย
ครับผมจะมีหัวหน้าเพจอ่า คอยดูแลอยู่ คอย support อยู่
วันเปิดวันปิดเหรอครับ เปิดตั้งแต่
จันทร์ถึงอาทิตย์เลย
เปิดตั้งแต่เก้าโมงใช่ไหมครับ
อ่าที่
แปดโมงเก้าโมง
แปดโมงเก้าโมงก็แล้วแต่ลูกค้าเดินทาง
อ่ะใช่ใช่โอเค
ประมาณนั้นครับ